อาชีพจ้างซอเฮาอาชีพรับจ้างหน้าบาด้านบาได้มางานนั่งพามวันนี้ไงมีงานนาติวัดนาบ้านกิ่วศรัทธามาร่วมกินร่วมตานหอยเจ้าแม่หอยวันนี้บาถูกหอยจ้างหายก้อยตุยใหม่
เฮ้ยเลขออก48เลขแกน นอ
เป็นว่าตาคืนถ้าไผ่นอนตยเมียป่อใจตาเพียมันซื่อตึงบ่ได้เพราะคำโบราณโบราณว่าไว้จะไปจนไก่ยังบ่ขึ้นยุบนมไปเลย
เป็นแต่สูนะแต่เจ้า
ไม่เดียเป็นตาตาคืนจันติมันเพียไอ้นอนตุ้ยเมียเขย่าไปสามรอบ
มาซอวันนี้หวังจะถูกหวยเลี้ยวพ่อกวยก็เหลือก็สวยคนโพ
มันเหลืออยู่สักอย่างอีเฮ้ย
เฮ้ย เลขออกบะใจขี้โม เฮาจะเนี่ยยังได้กัน หวยมันออก48เลขบักแต่นั่นเลข5ขนัง
โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเจ้าท่านนั้นอีน้องผ่องพันมาได้เป็นเศรษฐีใหญ
จะมันเต่อโอ้แต่เจ้ากันเองใส่พี่น้องเขาสอน
เฮ้ย
ว่าจะบอกไปซอแล้วอีกนะจะเลิกซอ
เพื่อบ่ออกตึงบัดได้ซาตังอีน้องผ่องพันปอจะเป็นห้องไห้
อ๋อ
นึกว่าจะเป็นเศรษฐีคนใหม่
ได้เป็นสักกรรม
เลขซ้ำมาออก48แหมกำดวงเจ้าปอดีเหมือนกันบะถูกรางวัลกับเปิ้นสักเตือ
โซต่อไป โซต่อไปไปหวังทำไมเลขหวยหมูนั้น ขอพออย่าแตกนี่เอกเอาเอกเอา โซตึงวันบัดได้อยู่ได้ยังออกบ้านละหับจ้างบะจ้างกาจ้างขายหวังจะดวงดีหวังจะมีจุกบนทุกบนโศกบนโรคอันตราย กำเปิ้นหน่วยหวังจะโดนหุยก็บรรลุยสักญาติ เลยจะไล่มาลวดขอเปิ้งวงวานเปิ้งพ่อกำนั้นและผู้ใหญ่บ้าน บ้านกิ่วบ้านเฮานี่นั่น พ่อกำนันเปิ้นจะเป็นตีปึง แถมคำนะเป็นวันนี้จะปล่อยขอเปิ้งผู้นำบ่ถูกหวยจังมันพ่อกำนันจะเพื่อ
ซื้อหวยซื้อเลขก็บ่ถูกสักใบจะป้องป้อกำนั้นเกียงไก่ฮือมันเป็นน้ำแล้ว
คุณครับ เป็นยังอีแม่เอามาแท่งเขานี่ละ
ขอบคุณเจ้า
คะแนนงวดหน้าก็อย่าไปจ่ายนักลำไป
แสงอย่าป้อแสงแก้วอย่าป้อแก้วดีใจยิ่งแล้วไม่เอาปันลูกปันหลานขอปะบอกตั้งนามตั้งชื่ออย่างซอคนซื้ออีน้องฟางคำแม่จ๋าแม่จ๋าแม่จ๋าแม่แม่ชื่ออะไรยังบะบอกสักกำบะลางโกหูจักชื่อ แม่จ๋าแม่แม่ เอาป้อนว่าไม่ไผ่เจ้ก่อนมันก็ตั้งไปเอามาลนไฟดัดเฮอมันซื้อเอาพ้นน้ำใจแม่เอามาเยินเฮอแล้วยังบาหันบอกกำนันมาเอว
แต่ว่าเปิ้นมีอดีตพ่อกำนันด้วยนะ
นอใน ป้อกำนันนามมาเกรียงไกรและอดีตกำนันจะชื่อว่าใดไอเบา
พ่อกำนันเกรียงไกรนี่เป็นคนปัจจุบันแต่อดีตกำนันคืออนันต์พ่อเลี้ยง
โอ้ วันนี้มาตึงอดีตป้อกำนันแล้วก็ป้อกำนันคนปัจจุบันนะเจ้า
เปิ้นเป็นผู้รับเหมาเปิ้นตึงบักกัวเสียงพ่อกำนันก็อานันนั่นนาอดีตกำนันนะเปิ้นเป็นหัวเรือใหญ่ รับเหมาเปิ้นมาสร้างศาลา นาเจ้าแม่ในและท่านกำนันเกรียงไกรว่าจะได้กันเล่า
เอ๊ะป้อกำนันเฮามีไหนฮะยังบอกฮู้จักเต้นเลยไอ้จันติบ
จำเป็นเงินแห่แผ่วผู้ใหญ่จริงระพล มาอ่อนจรในน้องเนา
ยังนะ
บาเดียวคำอ่านมันสะดุ้งตัวเก่ามันย่ามใช่ขันแรงมันสะดุ้งขนาด
อุ้ยกระเดียวว่างู
แหมกำท่านกำนันเกรียงไกรเหมือนกันและอดีตผู้นำนะคืออนันต์เจ้าป้อ
เสียจิตเสียใจ จ้างซอเป็นดีไข่หานตั้งผู้นำของหมู่เฮานี
โอ้ผมไม่ตีนะครั่บผมโมบ
อ๋อโอ้ย เอ็นดู ปันมาจองบักกลางไปมันละบักวี บัดเดี๋ยวนี้จ้างซอตึงสองไข่หานตั้งแม่หลวงบ้าน
จ้า เปิ้งเปิ้น
ผู้นำแม่หลวงสุจีพร วอนเจ้าท่านวอนขับมาอ่อนจรไข่หานแม่ผู้ใหญ
หวยบรรทุกจะมันมาเปิ้งผู้นำบ้านเปิ้นเนี่ย
่ ก็น่าแกเนี่ยใดมาหนอ
อ๋อ
จะเป็นได้เปิ้งไปตั้งผู้นำอีน้องผ่องพันจะยกมือไหว ซื้อหวยก็ซ้ำบัดได้ไข่หานแม่ผู้ใหญ่ไข่หานพ่อผู้ช่วย ของเฮาผู้ช่วยอุดมศักดิ์เอ็นดูจังซอสาวมาแอวบ้านเฮาไข่หันผู้ช่วย
ซื้อหวยกับบถูกตูบซ้ำบ่ได้มุงขอปอใจบุญช่วยข้าพ่องเตะ
อ๋อเอ็นดู
ตูบก็บ่ได้มุงมาเดเนี่ย เพราะว่าแต่เจ้าไอ้เขาเสี่ยงไปเยอะมันจ้างเลอะเทอะไปหลายใบกับกันเอ๋ยช่างมันนาเถิดยังจะเกิดก็ตายจ้างมัน้
อะไรจะเกิดแล้วก็ปล่อย เอ ย
กรรมเจ้าแม่กรรมอย่าขอตั้งป้อกรรมนั้นอันนั้นเหียกอด วันนี้หลายฝ่ายร่วมด้วยช่วยกันป้อกำนั้นอนันต์ป้อเจ้าถึงเวลาแรงมาแล้วเล่าเรียนเจิญตั้นเจ้าขอเข้ามาเอว สักคำมีในจ้านอบป้อกำนั้นชื่อว่าอนันต์รูปหล่อ
มาแล้วมาแล้วบาถ้าแปลงใจมองปั้นตึงอย่าปั่นเฮาตึงผองแล้วนาน
ขอบพระคุณครับ
สวัสดีเจ้า
ขอบคุณครับ
สวัสดีเจ้าป้อกำนันรอบนี้จะเอาปัดเพื่อจังซอนั่งภาพ
โอ้ สวัสดีครับ
10 นิ้วจะยกมือไว้ ขอพ่อเมตตาเอ็นดูฟังคำไหน ท่านนำป้อกำนันจะเอาปั่นเอายืน
จันทิพย์ตัวจริงครับป่อ
อ๋อ ไปเขาให้บัดนี้ไล่ข้าวสวนขอบคุณแม่คำปวนจากบ้านบางกอกรอบนี้เปิ้ลแหลกเอาสตางค์มามอบขอเฮอปีกย้อนไปรอยเต้าปันเต้า
จากซอห้อมนะเจ้าน่ะ
แหมกำจะขอขอบคุณสำหรับรางวัลเอายื่นเอาปั่นให้จ้างซอตึงหมู
พ่อกำนันงานนานรอบนี้ได้เมตตาพ่อปั้นแปลงศาลาฝีมือเปาะลำ
่
พ่อกำนันของเฮายังรูปหล่ออยู่เนอะ
โอ้หายห่วง อดีตพ่อกำนันปั้นเป็นคนน่าใจกว้างวัดมาอารามได้มาไว้มาสาพอเปิ้นได้แปลงพอเปิ้นได้สร้างปั้นเป็นนายช่างแปลงแถวศาลา นาเจ้าแม่นาแล้วของไผ่กันหากำลังจะจกมาเตือม
เจ้าสวัสดีพ่อกำนันอนันต์ตุยนะเจ้า
ขอบคุณครับ ขอขอบคุณสารวัตรกำนันอันนี้งานดีดผู้นำเปิ้นตึงบักกัวเสียงนะวันนี้กับพ่อเลี้ยงแม่เลี้ยงขอขอบคุณผู้นำคนเก่ง
ขอบคุณเจ้า
นอใน แล้วกำนันคนปัจจุบันมีไหนท่านกำนันเกียงไกรว่าจะได้กันเล่า
ขอบคุณพ่อกำนันอนันต์ขันธาปันใดปันมาเฮารอบนี้
แล้วปอกกำนันเกรียงไกรเหรอ จ้างจะอยู่ก็หา
เป็นว่ารูปหล่อกันเฮียอีบ่เดี๋ยวนี้เปิ้นเอามาปาน
จ้า
เปิ้นมาช่วยแปลงช่วยสร้างศาลาหลังใหญ่หลังงามมาเฮ้ยเจ้าท่านนั้นขอบคุณรางวัลที่เอามาเผื่อ
โคซับมีหลังอ่ะ บุญเข้าไปนี่
ยังบ่ได้หานป้อกำนันเกียงไกรบ่หูว่าคนใดบ่ลังว่าท่านจะเบื่อ
เบื่อแน่
จ้างโซละเฮาบ่ใจมาเจือเมินเมินมาเตือพี่น้องบ้านกิว ลำปางตั้งเมื่อแต่เจ้ายังบ่หูจักกันใครหันผู้นำป้อกำนันคนใหม่
อยู่ในจักกันพ่อกำนันเกรียงไกรอย่างมาแปลงใจไก่ใส่จ้างโซหมูนี้ ตะวันเล่งมาดังอีกะไอปีไข่หันนักหนา พ่อกำนันเกรียงไกรตั้นเจ้า ไปอยู่ที่ไหนกันจ้า บุญนี้ให้ได้มาลัยของฝาก อีแม่มาติดประจำ แม่สอดขอสิริกรแรงมางอนจรปาดรางวัลของฝากอย่างมาดีใจลูกเต้าเหลือขนาดในวันนี้เราจะได้ไปสายปืน กันนายมูลมาเดี๋ยวนี้นอแม่สิริกรเปิ้นก็รับรองอย่าเอาเฮาไปห่วม
จะขอขอบคุณแม่สิริกรมาลาจะซอมองเป็นลูกกำพร้า เอามาปั่นจ้างซอ ตังมาใจดีแต่ว่าเดินมาละ
ขอบคุณครับ
มองขอบคุณตังแม่สอทอ ปั่นจ้างซอแม่สิริก
จ้าจ้า
รนาไหน ตั้นในปั่นมาหลายใบปั่นมาหลายแผ่น
ขอบคุณแม่สะทอกรนักๆนะครับ
ขอบคุณน้ำจีขอบคุณน้ำใจพี่น้องยิ่งใจเอาเตื่อมเอาแทง
70 ปะกัน
วันหน้าบนมีหน้าบนเฮาบะเลงปี70ก็ได้ปักกันอยู
แน่น่อนสามกู้
แหมกำกะหวังได้มาซอได้ไปนั่งหาบปีหน้า70ปะกันแน่สามกู
ปีห้ น้า70ตึงแน่ตึงชัวบะกอกนาบัวสามกู้ล่อนล่อน
หาข้ามปีไปเลย
คะแนนห้องพันบจุดที่เหียก่อน
โอ้ไปใจใหญ่
น้องเราจะไปตัวกัน
มามี บัลลังก์กองด้วย
ขอบคุณคนเก่งคนเท่าขอขอบคุณแม่สอทอคนงา
เจ้า
มกำเจ้าแม่กำจะเอาเติมน้ำมันข้ามขุนตาลปิ้งเจียงใหม
โอ่้ยแม่สอทอหาจ้างซอตั้งแต่ปีแล้วล่ะ
ลวดของขอบคุณคณะกรรมการไฟดำเนินงานตกเหนือออกใต้ของขอบคุณนะผู้หลักผู้ใหญ่เปิ้นมีน้ำใจเอารางวัลมาฝาก ฮันแหมกำมาแล้วมาแล้วงานนี้ของไผ่การหล่อเราเอาการป้อเลี้ยงเอามาแจก
ขอบคุณเจ้าป้าเลี้ยงอย่างบหู ก็จะขอขอบคุณป้าเลี้ยงเอามาปั่นเอาฮือผ่องพาและทีมงานปีน้อย โอ้ป้าเลี้ยงดวงใจเต่าทาน ก็เอามาเฮือจ้างซอเจียงใหม่อุ้ยบ่าไอ้นางลำอย่างมาหล่อนักหนาอุ้ยเร็วพ่อจ้างซอหมุนี้เท่าอุ้ยลูกบ่าวเป็นว่าไอ้กำลังมา
ไปนะ อีเท่า
หนาเจ้าท่านนำอุ้ยเปิงใจในลำอีแม่จะไปเต้น เนอะ ลูกลาเออจูเขาเนี่ยแอลบ่ไหว
เนี่ยมึงพอเนี่ย
เออป๊อเท่ารับไป
มึงพอเนี่ยมึงพอเนี่ย
รุ่นจันนิด เอวบ่ไหวจ้างซอป้อใจสู่นี้มันเผาอ่ะเฮ้ยพอแล้วแหงหัวเข่าโอ้ยเต้นเขย่าติดเหลือควายเกิดลูก
อีเท่าไว้บ้าน
แหมกะมุยบลาลูกลาอันนี้ในลำไปเนาะน้องฟังคำเมาสัก10 ล้อ
ไอ้ลาลูกลามันจะไปตั้นยังบ่พอไอ้อ่านคำมันตั้งดินจังตัว
เออ โอ้ยอันนี้มันจะแข็ง อุ้ยลูกลา
ขอบคุณลูกเบา
อุ้ยน้องอย่างลูก ครับน้องอย่างลูกน้องอย่างลูก
วันนี้เต็มใจมันไอ้ยังมาม่วนเมื่อได้มาร่วมในเวียกในการ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย เออ
ขอบคุณบันนายน้องเกต
โอ้ ยนะฮะ
วันนี้มาเน็ตปั่นแผ่วรางวัลไปเตะอีไปหาอย่างมาลำคาญที่ตั้งโต๊ะดอยขุนตาลปูนเหียดีกว่า
โอ้ยขอบคุณ โอ้ยมันจะกินก็เข้าได้แต่ลูกแต่ โอ้ยบาล่าอุ้ยอุ้ยมาหาแม่ก่อน
อีเท่าสลา
เออป่าวะ
มึงยังมาเป็นอย่างอัน
มาเพลูกมาจอยกัน
ตกเข้ามาผีนั้น
ยัง
ไอ้ยังมาใจสั่นไปเลย
โอ้ยแต่ละอีแม่กระซุ่มกระซย
นางเน่า เฮ้ยสู้ ปลาบะซอลาลำคาญ
เฮ้ย
มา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 จอยกันจอยกันฟังคำห่องพันนี่เอวมันพิว
เออก้อนสูจะเอานะ
ยัง
ห่านศพกูไปก่อนนะอีว่า
โอ้ โอ้ยพญาเก่ามันคืนที่วัดบ้านกิ่วหาว่าเอวมันพิวขอมาไอติ๊บยัน
หาย
ก็ประเดียวพญาเก่าคืนปออย่ามาคืนมันปิกมาต่อยตาล
คุยไปสารวง
เฮ้ยแม่เฮ้ยยันติ๊บเป็นกระไซมันปิกมาฮอด ไปสาวฮะจะไปสาวละวง โอ้ นายรำ มาหลายคนกับการมาเดียวติ๊บยันมันจึงโซ่ตึงซอ เป็นสาวระวงไอ้นี่บักกะจอกยังบันนุ่งกระสอบแล้วเอามาเต้นหือเปิ้น
หายตบปาก
แหมกำร้องห่อร้องจามล้อมาไอ้ติ๊บยันอุ้ยอีปี้จันติ๊บขอลองเต้นหือพอ
กะเทยลำวงตึงบะกัวโดนตีกวดได้ไฟเวทีสัตว์คีอีน้อง
ก็ป้ายามามีเซฟตี้เซฟแตกหน่อยโอ้
นางรำก็ตึงอนักร้องเขา
โอ้ย
องตองได้ตึงใหญ่ตุงสูง
อาลาวา
ป้านะอะหยางมาสอบ
อุ้ย
สวดอยู่หันจุนปูน <laughs> นอกะเจ้าแม่นำตึงให้ลองสักกับป้าชอบป้าชอบ
อาป้าตึงหุงป้าตึงหุงป้าตึงฮัก อาป้าตึงฮักอาป้าตึงฮักป้าตึงซอบ
เปิ้นมีนายรำมีตั้งสาวรำวงบุตรเมาเหล้าแสงสมนะจะงมนะจะกอดสาวน้อยอีลุงก็ชอบ แต่ชอบเบามากกว่า
อ๋ออย่างไรแน่อีเนี่ย เฮ้ย
กูเป็นเซย <laughs> วันนี้นะอีป้านะจะเกย
ตายแล้ว
เอาตามเลยนะมาเกยกันนอ
สอบตึงตังหน้าสอบตึงตังหลังสู่เป็นอายางติ๊บจันต่ออุย
แล้วแต่เดือนดับเดือนเป่ง
หาวันนี้วันโกนเนี่ย
วันพวกเดือนเป่งซ้ำจะมาเฮงละนี้
มันบอกว่าสอบนุยนุย
เออ
ป่ออุ้ยสอบอายางการ
เอามาแล้วฮะ
เป็นว่าเดือนดับเดือนเปง อันนี้มันจ้างออกอาการนายเจ้าท่านโดนวันนี้ซ้ำเป็นวันโกนมันถ้าจะออก วันพุธวันพระใหญ่ วันนี้วันโกนโอ้ย อีน้องพองพันเจ้าปอใจหายจ้างซอปอใจสีท่าจะมาได้ซ้ำวันพุกนี้วันศีลใหญ่ จะเนียอย่างใดกันนอ สามเชยบุตรเป็นปอใจบุตรก็เป็นกระเทยโอ้ยอย่างอีเจ้าบ่ใครว่า
เดือนดับไฟแข่งเดือนเป่งคอยโหดบอกกอกเดือนห้าเดือนหกเป็นกระเทยเหียแล้ว
โอ้ ยตายอ่ะแล้ว อีนี้มันเป เป็นแมงอะอย่างเนี่ยเอามาประคั่วกันมา
หาอย่างอินดูแต่อีนายน้องแก้วกายไปแล้วบะจ้างเปิดเผยเอ้ยจ้างมันเถิดตาวันแรงยันตีเป็นกระเท
เอามา หวาย
ย เฮยเจ้าเพื่อนเฮยตายละเป็นซุยลูกมันปอใหญ่
โอ้ยมันมาออกยามเท่ากะตายแล้ว
ลูกมันใหญ่แล้วตึงบ่ปอเป็นอย่างกระเทยกระทำมันกระตึงเป็นได้
ว้ายผีหลอกผีหลอก
เดี๋ยว
ตายแล้วผีเสื้อฟาดมาหลอก
อัน
อุ้ยตายห่าแล้วเอาฟังผีหลอกอีเฮ้ย
โอ้โอ้อันนั้นหัวก็สาลาย <laughs> ก็ว่าไก่
อันอย่างนะ
เตา
ฟัง
ฮะ
ฟัง
ผีเสื้อวัด
ฟังผมมัน เพราะโอ้หางผมมาส่งผมมาหางนกจอก
<laughs>
มึงเอานี่ไปฮื้อมันนะไอ้ขวาไอ้ขวา
ฮะฮะ เดี๋ยว
ฟังระวังลูกคบหีมเนอะ อุ้ยตายห่าละอุ้ยวันพุธสักวันพระวันนี้วันโกนมันออกมาแล้วควาย
ขอนะครับ
โอ้
ไม่เอางานลำวงนี่ไปตีกันเนอะ
นี่หยัง
ตีนี่ฮะต่อยแล้วนะบอกไว้อะ
โอ้เปิ้นบอกว่างานนี้
ไม่อย่างไรแล้วเหนือ
โอ้ยตายห่าแล้วอีเนี่ยฮะ
กระเป๋าลำวงเนี่ย
ก็ยังได้
ก่อนมึงจะได้นะข้ามศพกูไปก่อนนะอีเป้ง
โอ้อีนี่มึงอู้อย่างใหญ่เฮ้ยอีเหรียญทอง
เหรียญนะแม่กู
เฮ้ยเป้งนั่นกับแม่กู เดี๋ยวก่อน มาเดี๋ยวนี้นายลำน่ะมีกี่คนบล่าลูกล่า1 2 3 4 4คนแบ่งกับคนสอง ยุติธรรม มึงจะเอาคนเดียวเปลี่ยนไปบ่ได้
ฮะ
มาเดี๋ยวเนี่ยนายลำมีสี่คน
มาเกลก็4 คน 5 คน
โอ้แล้วอย่างไร
มันอยู่ที่หมานไผ่หมานมัน
โอ้บักเกี้ยวกันมาเดี๋ยวเนี่ยนายลำมันจะเป็นของมือคนเดียวแล้วเป็นของพี่น้องตึงหน้าหมู่
ฮะ
อ๋อ
มันอยู่ที่อย่างอีเจ้า
อ๋อขอโทษอะหยังอะหยังสตางค์
ยาบะโหก
โอ้โหมึงจะกะลีกมันยังหยังน่ะ เออ
อันบ่าวนางลามห้านานแห่งเบิดป้าเหมาเนอะ
โอ้ อีนี่อุ้ยยายกูหมายตาก่อนมึงไอ้น้อยฮะมา
เพราะมึงไปได้ยัง
ไอ้น้อยฮะมาจับมือกูล่ะ
มึงไปได้ยัง
จับมือบ่ปอกำแขนกูตัว
เออมันดึงมากำแล้วมันกำมันขึ้นว่าเออโอ้ยคือเติงหาญาติผู้ใหญ่ คือเติงหาพ่ออุ้ยแม่อุ้ย พี่แต่เก่าหน้าเมิน
ก่อนมึงจะรู้นายลามกูนะมึงงามเต้ากูก็
เอ อมึงนี่มันแน่มันโหนกเนาะ
อ๋อ มึงนี่เปิงกระสารวัตรปุ่น
โอ้ สารวัตรกำนันกะ
สารวัตรไปเฮว
โอ้โห
สารวัตรไปเฮวอ่ะ
โอ้ย
แม่ขอเจ้าโลดอกขาไปเลยนะ
เอาล่ะเอาเถียงกันประเดี๋ยวนี้ส่วนที่เป็นแมงอย่างบูแล้วแม่
เป็นได้หมดอีมอกเขาได้สตางค์นี่ได้หมดอ่ะ
ประเดี๋ยวเนี่ย โอ้ยมึงอย่ามาตอนเป็นกระเทยเมื่อใด
โหก็เป็นมาลูกกูเข้าป.1นี่เหรอ
อ๋อ เตกะ
โอ้ยเอาเพลงเอาเพลงก่อนวะ ขอบคุณเจ้า
โอ้ยนี่ลำเหลือ เสียงใหญ่เสียงหลวง ขอบคุณเจ้าขอบคุณเจ้า
หายขอบคุณนะเจ้า
ขอบคุณเจ้า
หายกูได้
มึงใส่น้ำหอมมาอย่างมาเดียวเนี่ยกูยังมาทราบพอยังเข้าครัว
ไม่ใช่น้ำหอมเหรอ
อะยัง
ขี้แหกูอย่า
เอ๊
แต่คืนกูไปนอนด้วยฝรั่ง
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนหัวมึงเนี่ยกูขอถามปีไหนมึงช้ากี่เตื้อ
อ๋ออีนิปสประมาทถามว่าปีไหนซะกี่เตื้อ
อ๋อแล้วมึงช้าถึงวัน
5 ปีเตื้อเจ้า
โอ้ โหอีล่ำเหลือแม่ง
ไอ้กูนี่มันจะมาให้บดีเนอะก่อนจะมาซอบ้านกิ่วลำปางเกาะคานะกูไปนอนกับฝรั่งมาหยับ
ฝรั่งที่ไหน
โอ้อีนี่บอกรู้จัก
เออไปเนาะ
บะกล้วยกานะกะต้นนั้นน่ะกูยุบเหล้านอนแต่คืน
โห อู้มาเป็นคือเป็นเอ็นก็เรียกว่าฝรั่งเมืองนอกเมืองนาขอถามกับเตอะ ทรงผมนี่นะไผ่กึดให้มึง <laughs> ไผ่เป็นคนออกแบบทรงผม
ทรงผมเนี่ย
กูจะได้แบบไปร้านนี้
กูได้ของยาเอียดมา
ทรงอันนี้ทรงอันแม่มาอียวดีกัน แม่มา
อันนี้เป็นห้องว่าทรงนาตาลี
ได้เหรอ ทรง บัจใจยายทรงอันนี้หลานยายนีน หลานยายนีน
ทรงแม่นินกะ
เออแม่นีนเมือละ
อ่ะ กูจะมอบเพลงสักหน่อย
เพลงหยาง
อีแอนเพลงอีแอน
โห อีแอนไหน
แอนนาตาแปร
อ๋อเออมันยังแบบว่าอีอ่ะมา
เดี๋ยวกูจะได้อันนี้ละ
เอาเพลง เออ
กูจะได้จาวละ
ฮะ จะได้ก็
กูจะได้จาวแล้ว
อะอย่างเจ้าพะ
กูจะได้ปีกแล้ว
เออ ก็ได้ว่ามึงเขาได้ใบชาวอีกอุ้ยทรงผมทรงนี้เปิงกับหน้ามึงขนาดรับกับใบหน้าขนาดเลย
เหมาะก่อน
ขอเนอะขอรักษาทรงนี้ไว้ ดอกเนี่ยมึงอย่าเอามาเน็บยี่หยัง
ความงามเหรอ
เพลงอย่างเจ้า
อ่ะไอ้จักเอาเลย
คุณแม่เอาเพลงอย่าง
ผัวคนที่48กูก็เหยิมอย่างหูนี่
อ๋อไผ่บ้านน้องมีจูกับเจ้าโลดอกค่ะ
งาม
โอ้มาแล้วรางวัลของคุณป้อ
ฝากเพลงนี้มาห้องด้วยน้ำตาและกระเทยผิดหวัง ฝากมาด้วยใจแน่วแน่จากคนพ่ายแพ้หมดแล้วทุกสิ่ง
อ๋อเอ็นดู
เกิดแล้วเสียดายร่างเกิดเป็นใจนะอีปิเป็นหญิง
อ๋อ
สุดท้ายพ่ายแพ้แม่ยิงเขาเป็นของจริงกูแค่ของปลอม เรื่องจริงนั้นมีมันเกิดที่ละประตูตาแปรไอ้แอนนาฐานะย่ำแย่บ่เคยท้อแท้ถึงแม้ร่างปลอม
ผู้หญิงเก่งผู้หญิงแกร่ง
ถ้าคุณผ่านมาแล้วถึงจะหันแอนนาเจ้าอยู่สวนหอมเตียววนนะแต่ลำแต่ลำเอิญอยู่คัมฟรอมฝรั่งผ่านมา
อะไรเนเนอร์
กำแพงตาแปรหักแต่หักกันบ่ได้แอนนามอบใจให้หนุ่มใหญ่จากแขนดาดา
โอ้ยได้ตึงใหญ่ตึงยาว
ฟุดฟิตฟอไฟซอบอกซอบใจละจะได้วิวา
โอ้ ย
แต่แล้วปยอดสิวาปิกแคนนาดาไปลงสอดจอเจ้า
เอ้ย
ฝากเพลงนี้มาห้องด้วยน้ำตาและกระเทยพีดวางไอ้สั่งสอนและกระเทยรุ่นลางและปอใจฝรั่งใหญ่แต่เจ้า
โอ้ยมึงเจอละกะ
ข้าวเจาะไข่แดงข้าวในข้าวแดงแล้วเขากระทิงเจนใดแล้วมึงมีป่าลิมเนี่ยจะไปหักจริงนะกับหมูป้อ
เนี่ย
จ้า
กูตึงว่าละแล้วมึงยังบอกไปแปลงเพศแปลงเอ้ยเหรอ เปิงอะกะมาสะดุ้งปาลีมึงนะกะ
กูปะแปง
นี่หยัง
กูเอาไว้จ่ายค่าเทอมให้ลูกกู
อย่างแย่ อ๋อ อันนี้ตีจินบนคุณครู
แปลงตาแปรหักแต่หักกันบ่ได
อ๋อ้
แอนนามอบใจให้หนุ่มใหญ่อำเภอเกาะคา
เอออีกอะ
ฟูดฟีดฟอไฟซอบอกซอบใจแฟนเป็นครูบา
โอ้ยมาแก้เตียวแล้วมาแก้เตียวแล้ว
แต่แล้วมารับชีวา
อุ้ยอร่อย
พี่แข่งกระดาแต่งกับประใจ
อุ้ยอุ้ยอะไรแก้เตียวละ
เจ้า ฝากเพลงนี้มาห้องด้วยน้ำตาละอี
อ๋อ
หวังอ่านสอนกระเทยรุ่นหลังละประใจประหลัดที่จุข่าวแต่เจ้า
ข่าวโจ๊ะโบะมึง โอ้ยอีนี่ห้องเอง
เขากินไข่แดงเขาไหนเขาแหนกแล้วเขาก็ทิ้งเช่นใดละบ่ใจแม่ยิงนะอย่าหวังหักจริงจากบ่าวลำปาง
โอ้ยนายลำนี่กะใหญ่กะจุงแด้เฮ้ยเฮ้ยใหญ่ไปเลย
แถมเมื่อถ้าใครเจอนางรำชุดนี้จะไปตีนะเจ้า
นะยัง
เจ้ามาเอาม่วนมาได้
กูข้าไต่ไปเตียวช้อนในเฮ้ย ขอบคุณเจ้าก็เสียงปรบมือ คือกับน้องสาวรำวงน้องอย่างก็มึงจื้ออย่างก็ประเดี๋ยวเนี่ย
ชื่อเปงนะกะ
โอ้ไปใจยายนะแม่กู มาจื้ออย่างเดียวก็แม่กูได้ใด อย่ามางมเหมือนแต่ว่า
โอ้กันน่าสวัสดีเพื่อนอย่างสวัสดียังว่าสวัสดีดีดี
บ้าบ้าหัวเข่ากูสดตะกี้กูเอาต่อกับครับนี่หรอ
เอา เอาค้อนต่อยอ่ะ
ดังแครบ
กูขอปูจาเอาออกเขตเตอร์เฮ้ยคนเนี้ย
จะไปดีมืดฟ้ามัวฝนมาฮะแล้วเนี่ย
เป็นลือเป็นจ้ะ
ไปได้อย่าไปเอาออกง่ายๆยาย
ยี่หยางยี่หยาง
อันนี้คือความฝันวันใหม่ของกู
ฮ่า สุดนี่นะ
เจ้า
กูพอบะทีนะมันเนี้ย
มันยัง
มันเหมือนปราสาทห้าโซดอีกแล้วเนี่ย
ไอ้บอกในปากบดีกูไม่จะได้มาบดายเนอะ
ยี่หยาง
อันนี้สุดนี่นะ
เออ
กูได้รับความอนุเคราะห์
จากไหนเจ้า
จากแม่นีนเข้าสอน
ใส่สูทเหมือนปราสาทพ่อหลวงศรี
อ่ะอาเจโลดอกไฮซึ่งในงานเพลงก็ได้ให้ได้ซอเลิกซอลาช่วงท้ายรายการนะครับ
ครับ
เพื่อเหลือเวลาให้ปีให้น้องบอกมาให้บดีเพราะว่ากระเดียวนักร้องนักดนตรีเพื่อจะได้ลงเครื่องนะครับทีมงาน
ทีมงาน Touch the Mic
Touch the mic
Touch the Mic
ครับผม
อ่ะเจโลดอกค่ะนะเจ้าจ้าตามคำขอ เฮ้เฮ้